สำหรับท่านใดที่มองหารถเก๋งราคาประหยัดนะคะ คันนี้นะคะ 23,500 บาท เน้นไปตามสภาพนะคะ รถมีอายุกันแล้วค่ะทุกท่าน เป็นนิสสันซาลูน เครื่องยนต์หัวฉีด 1,500 ซีซีนะคะ เป็นรถเกียร์ธรรมดาค่ะ พวงมาลัยเพาเวอร์ แอร์เย็น ภายในสวยนะคะ สีสันตามกาลเวลา สีไม่สวยนะคะ ตีอาบน้ำได้เลยค่ะทุกท่าน ตามในรูปนี้เลยทีเดียวนะคะ ภาษีไม่ขาดค่ะ เอาไว้ใช้งานกันแดดกันฝนกันได้นะคะ เล่มเอกสารมีให้ครบเลยทีเดียวนะคะ 23,500 บาทเท่านั้น รถอยู่ที่กำแพงเพชร อยู่ก่อนถึงแขวงการทางกำแพงเพชร ฝั่งขาขึ้นเหนือนะคะ สนใจสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมติดต่อโดยตรงตามเบอร์โทรศัพท์ใต้คลิป ไปดูตัวรถก่อนตัดสินใจค่ะ เพื่อประโยชน์ของท่านโดยตรงนะคะ ทางด้านแอดมินเพียงแนะนำข้อมูลเบื้องต้นให้ทุกท่านได้เลือกชมเท่านั้น ไม่ใช่ผู้ขายและไม่ใช่นายหน้าค่ะสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน ไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ